ภาพล่าสุดเปิ้ลภารดี ชีวิตพลิกหลังแต่ง 3 ธันวาคม 2021 ภาพล่าสุดเปิ้ลภารดี ชีวิตพลิกหลังแต่ง เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่มาเปิดใจเล่าชีวิตครอบครัวหลังแต่งงาน พร้อมทั้งเปิดเผยถึงประเด็นที่ฝ่ายหญิงค้างคาใจในตัวฝ่ายชาย หลังแต่งงานประมาณ 5-6 เดือน ช่วงที่เปิ้ลตั้งท้องน้องกาย่า แม้ว่าชีวิตครอบครัวอันสมบูรณ์จะเริ่มต้นขึ้นไว แต่จุดนี้เองที่ทำให้ทั้งคู่ต้องเพิ่มบทบาทของการเป็นคุณพ่อคุณแม่ไวตามไปด้วยทำให้บทบาทสามีภรรยาของทั้งคู่มีเวลาให้กันน้อยลง โดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารบางอย่าง จนทำให้ครั้งหนึ่งตัวเปิ้ลเองไม่เข้าใจในตัวนิว ทั้งๆที่ตอนเป็นแฟน เรียกว่าตัวติดกันไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด 5 ปีที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีมือที่3เลย เวลามีสาวเข้ามาหาหรือเข้ามาหาทางโซเชียล นิวก็จะเล่าให้เปิ้ลฟังตลอด นอกจากชีวิตคู่จะไม่มีอะไรปิดบังกัน ทั้งคู่ยังเลือกที่จะพูดกันตรงๆ และให้เกียรติกันมาโดยตลอด ดูเหมือนทั้งคู่มีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนี้ แต่ก็ยังมีเรื่องที่ตัวเปิ้ลค้างคาใจมานานแล้ว ตั้งแต่ช่วงที่ท้องบุตรคนแรก ไปจนถึงหลังคลอดบุตรคนแรก ช่วงนั้นหุ่นเปิ้ลไม่เหมือนเดิม นิวเลยหลีกเลี่ยงที่จะพาเปิ้ลไปออกงานด้วย และไม่ค่อยพาไปไหน หรือไม่ก็อ้างว่าไปเองคนเดียวได้อย่างเห็นได้ชัด เปิ้ลเลยสงสัยว่าเพราะไม่กล้าพาไปใช่ไหม ที่จะพาไปไหนมาไหนด้วย แต่สุดท้ายวันนี้ก็ได้รับคำตอบจากปากนิวแล้วว่า เขามองเปิ้ลสวยมาโดยตลอด และเป็นตัวเปิ้ลเองที่ดูไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเอง แม้จะมีบุตรแล้ว แต่ความหวานของคุณพ่อและคุณแม่ก็ยังไม่เคยลดน้อยลง ซึ่งแม่เปิ้ลได้เผยว่าสามีขอขับรถไปเชียงใหม่แทนการนั่งเครื่องบิน เราว่างแค่2วัน คือเสาร์กับอาทิตย์ แต่คิดว่าไปก็ดี จะได้ทำในสิ่งที่ตั้งใจไว้ด้วย ก็ชวนพ่อนิวไป คำแรกที่ได้คือไปสิ ขับรถไปกันไหม เราก็เลยบอกว่าโหยพ่อจะไหวหรือตั้งหลายชั่วโมง ไปเครื่องเถอะ พ่อนิวบอกว่าถ้าไปเครื่องเขาไม่ไปละกันแม่ไปเลย ก็ตัดสินใจอยู่หลายวันจนแล้วจนรอด ก็ยังไม่ได้ซื้อตั๋วสักที พอถึงวันศุกร์ที่เสร็จธุระทุกอย่าง ก็คุยกันว่าเอาไงเชียงใหม่พรุ่งนี้แล้วนะ พ่อก็ยืนยันคำเดิมจะขับรถไปเครื่องไม่ไปจริงๆ พอถึงตอนขากลับพ่อมาเฉลยว่า แม่รู้ไหมทำไมพ่อชวนขับรถมากัน พ่อบอกเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันสองคนแบบนี้มานานแล้ว นั่งรถไปกันคุยกันไปจับมือกันไป ร้องเพลงไปแม่หลับบ้างอะไรบ้าง ก็เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขอีกแบบนึงเนาะ มันก็จริงของพ่อ ขอบคุณพ่อนะ ที่หมั่นเติมความหวานความสุขให้กันนี้ตลอด